สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีสำหรับวันนี้เราจะมาดูการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับโดยเราจะใช้ไพ่ที่การในการพยากรณ์ก็คือไพ่ทาโร่ชุดไลเดอร์เวทนะครับ โดยเรื่องราวที่เราจะพยากรณ์กันหรือว่าจะทำนายกันในเดือนตุลาคมนี้ก็คือในเรื่องของการงานนะครับ การเงิน ความรัก อาชีพนะครับที่จะประสบผลสำเร็จได้ดีในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับคืออาชีพอะไรแล้วก็บทสรุปนะครับใจความสำคัญของตลอดเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ท่านที่เกิดวันอาทิตย์จะประสบพบเจออะไรกันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับจะทำการสับไพ่นะครับให้ไพ่ได้คละกันก่อนนะครับ โดยเราจะต้องเลือกไพ่ที่ไม่เกี่ยวกับการทำนายออกมาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ จะสับไพ่ทั้งหมดเก้าครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับต่อไปก็จะทำการตัดไพ่นะครับโดยแบ่งเป็นสามกองแบบนี้นะครับ สลับสามครั้งแบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะทำการเลือกไพ่ออกมาทั้งหมด จำนวนห้าใบนะครับ หยิบออกมาห้าใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นเราก็จะทำนายทีละเรื่องกันนะครับ โดย จะวาง เรื่องลงไปก่อนนะครับเรื่องแรกที่เราจะดูกันก็คือในเรื่องของการงานนะครับ การงานได้ไพ่เดอะซันนะครับ สำหรับไพ่เดอะซันนี้ก็จะสื่อถึงความหวังชื่อเสียงความสำเร็จนะครับเจ้าชะตานะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ก็มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขสมหวังในเรื่องของการงานหากกำลังเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่ก็จะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นมีอะไรดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ก็มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมให้มีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานซึ่งเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนบางครั้งก็อาจจะยังไม่ทันตั้งตัวมาก่อนนะครับมีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องเข้ามาเกี่ยวกับการปรับตำแหน่งในสิ่งที่ดีขึ้นได้รับการสนับสนุนส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นกิจการส่วนตัวหรืองานอิสระจะโดดเด่นเป็นผู้นำอยู่แถวหน้าก็ว่าได้นะครับ ต่อไปเรื่องของความรักกันนะครับ ในส่วนของความรัก ได้ไพ่ แปดเหรียญ สำหรับไพ่แปดเหรียญนี้นะครับก็บ่งบอกถึงความมั่นคงนะครับในเรื่องราวต่างๆเป็นจังหวะชีวิตที่ลงตัวนะครับถ้ามองในเรื่องของความรักหากกำลังมีเรื่องผิดใจกันมีเรื่องละหองละแหงเกิดขึ้นก็มีโอกาสที่จะหันหน้าเข้าหากันมาปรับความเข้าใจ ซึ่งมีโอกาสที่จะหันมาคืนดีเป็นมีมิตรภาพที่ดีต่อกันได้นะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของ การเงินบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของการเงินได้ไพ่ ลำดับที่ห้าก็คือไพ่พระ The Hierophant นะครับ สำหรับไพ่ The Hierophant นะครับหรือว่าไพ่พระสังฆราชนี้ จะเป็นไพ่หมายถึงผู้ทรงศีลคนมีระดับปรัชญาความรู้ครูอาจารย์นะครับจะมีคนนับถือมากถ้าความถ้าสื่อความเกี่ยวกับการเงินก็จะหมายถึงว่า ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์การเงินก็จะมีโอกาสได้โชคลาภจากญาติผู้ใหญ่ในช่วงนี้ควรนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญเพื่อเสริมดวงให้โชคดีตลอดไปด้วยนะครับนอกจากจะมีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ควรหาโอกาสทำบุญเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีให้มีโชคลาภยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วยนะครับต่อไปมาดูว่าอาชีพอะไรมีโอกาสประสบผลสำเร็จ ได้มากในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับได้ไพ่ The Tower ไพ่ The Tower นี้นะครับสื่อถึงความเสียหายความวุ่นวายเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับความขัดแย้งอุบัติเหตุนะครับเพราะฉะนั้นอาชีพที่เหมาะสมที่จะประสบผลสำเร็จในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ได้แก่อาชีพที่เกิดจากความเสียหายไม่ว่าจะเป็นการขายประกันการทำวินาศภัยต่างๆงานก่อสร้างงานรับเหมาเช็ดกระจกอาคารงานทุบตึก ต่างๆหรือว่าอู่ซ่อมรถก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จโดดเด่นมีลูกค้าเข้ามามากในช่วงเดือนตุลาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปมาดูบทสรุปนะครับในเดือน ตุลาคมนี้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์จะมีความเป็นอยู่วิถีชีวิตเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับบทสรุปในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับได้ไพ่ The Empress นะครับหรือว่าไพ่จักรพรรดินีซึ่งไพ่ใบนี้อยู่ในไพ่ชุดใหญ่สื่อถึงความมั่งคั่งมีคนให้การสนับสนุนส่งเสริมเป็นคนมีวาสนาอยู่ในดวงของผู้หญิงที่เกิดในวันอาทิตย์แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะครับ บทสรุปของไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกไว้ว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์มีโอกาสที่จะมีความสุขสมหวังในหลายๆเรื่องแทบจะทุกเรื่องเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่มีความราบรื่นมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูสมหวังในหลายเรื่องแน่นอนนะครับ ครับแล้วนี่ก็คือบทสรุปนะครับของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จสมหวังดังตั้งใจไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ